ຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເກັບຢາງ. ມາແຕ່ເກັບແຕ່ອັນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນລົງມາເລີຍ. ใช่หรือไม่ ນີ້ເດ້ກ້ອນຢາງ เราก็จะเจาะลง แล้วคว่ำก่อนนะ ดูสิ <laughs> แล้วคว่ำก่อนนะ นี่ ขุดอันนั้นเลยนะ ก้อนบักงามๆ ທຸກຄົນຢ່າວ່າແຕ່ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານເດີ ຂ້ອຍຊິເຮັດວຽກເປັນຄືກັນເດີ. ສຸດພຸ້ນເລີຍວ່າ ສຸດພຸ້ນ ຂຶ້ນພູຢ່າງດຽວເດ້ນີ້. ແຕ່ກີ້ເຄີຍເປັນຫຍັງເກາະ ນາງເອກຊ່ອງສາຍັນວັນລຸງ ແຕ່ຕອນນີ້ມາເປັນສາວສວນຢາງຈ້າ. <laughs> ຄືຢູ່ບໍ່? ມັນກໍໄດ້ຢູ່ ມາ ຕໍ່. ທຸກຄົນ ບາງທີເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງອັນຕົ້ນນີ້ ຕົ້ນທີ່ມັນໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ. ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ ໃຫຍ່ທີ່ສຸດຂອງຢູ່ໃນສວນ. ອັນນີ້ມັນໃຫຍ່ມາກເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືສີ່ມີດ ສີ່ມີດກໍຄືເຂົາເຈົ້າກຣີດສີ່ເທື່ອ. ເບິ່ງ ກ້ອນບັກໃຫຍ່ ອາດຈະກ້ອນໜຶ່ງປະມານ 2 ໂລ ແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນ ເຮົາກະກະເອງ ເພາະວ່າຄັ້ງແລກເໝືອນກັນທີ່ฉันเพิ่งมาเก็บยางครั้งแรก. ດຽວຄລິບໜ້າເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປອັນນີ້ກໍ ໄປກຣີດຢາງ ແລ້ວກໍຢອດນ້ຳກົດ ໄປຕໍ່ຍັງບໍ່ສຸດ. แต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลย <laughs> ຂຶ້ນພູເໜື່ອຍມາກເລີຍ. ຂຶ້ນພູບໍ່ແມ່ນ ຂຶ້ນພູກໍຄືເຮົາຂຶ້ນອັນຫຍັງກໍ ບໍ່ຄືເຮົາໄປຖ່າຍລະຄອນຢູ່ທົ່ງນາ ທົ່ງນາມັນຊິບໍ່ເມື່ອຍ ແຕ່ອັນນີ້ຂຶ້ນມາໂຄດເມື່ອຍ.
หยิบเลยก็ได้ อันนี้แหละทุกคน ເຮົາຂຶ້ນໄປຮອດພຸ້ນ ຈົນວ່າມັນສຸດພູພຸ້ນແຫຼະ ປ່າຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນແທ້ພຸ້ນວ່າ <laughs> แล้วก็จะเดินต่อไป ทุกคน ตอนนี้เฮามาถึงครึ่งทางของสวนแล้ว แล้วเฮาก็ขึ้นไปต่ออีก จักหน่อยเฮาก็ฮอดแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก ຫຼັງຈາກເຮົາພັກ 5 ນາທີ ເຮົາກໍໄປຕໍ່. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນສວນເຮົາເດ້ ສວນເຂົາເຈົ້າ ເຮົາມາຮັບຈ້າງເຂົາຊື່ໆ ຫັ້ນແຫຼ້ວ. ถึงแล้ว อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องหิ้วไปใช่ไหม <laughs> มันไม่ใช่ เราต้องใส่กระสอบ ທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາກຽມອຸປະກອນຂອງເຮົາແລ້ວ. ອັນນີ້ຄືອຸປະກອນທີ່ເຮົາໃສ່ກ້ອນຢາງ ມັນກໍຈະມີອັນຫິ້ວເນາະ. ແຕ່ກີ້ເຂົາກະແບບວ່າບໍ່ຫ້າມນຳນະ ຈັ່ງຊີ້ ก็จะลากไปอย่างนี้ อันนี้ไง ไป แล้วก็จะจกอย่างนี้ ว้าว ก้อนแบบนี้เลย ถ้าเราขี้เกียจเอามือจับเราก็ <laughs> แต่มันดีใส่หน้า <laughs> เราก็จะใส่เป๋า นั่น ไปต่อ ກ້ອນໃດກໍມີແຕ່ກ້ອນບາງໃຫຍ່ ມັນບໍ່ອອກ. ເອົ້າ ມັນຄືບໍ່ອອກອະ? ກະເດັນຈະໃສ່ໜ້າฉันแล้วนะ ປ້າ <laughs> ບຸບໃສ່ຫົວນີ້ເມົາເລີຍແຫຼະນີ້ນະ. ໄປ ປ້າ ສອງກ້ອນກະໜັກໜັກວະ. ເອົ້າ ອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກ້ອນໜ້ອຍ ຈັບໃສ່ເອົາ. ເອົາໄປເຮັດຊິລິໂຄນ <laughs> ຊິລິໂຄນ.
โอ้บ้าน
ไปแล้ว
นี่นี่
คือบักบันเลย
พูน
ลุ่ม
โอ้ยโอ้ยแล้ว
หลังจากที่เขาเก็บแล้วเขาก็มากองไว้จังซี่ อันนี้เขาได้ยัดใส่เป๋าอีกว่ะ
เออ มาคาเบิงแดมาเด้อผู้ใดว่างมาเก็บยางซอยดิเด้อ ยางมีแต่ก้อนน้อยๆนี่น่ะ
ก็น่ากลัวน้อยได้ดิเนาะนี่
เออ
ถ้าใหญ่สิซ้ำได้
มาเด้อมาเด้อผู้ใดจะที่ยางก้อนน้อยมันส่วนนี่เด้อ ยางก้อนน้อยราคากระทึกมื้อนี้น่ะ30 บาท
คันบ่ถือสิซ้ำได้
บาท30 บาทมื้อนี้น่ะ
ก่อนสอนมันแข็งอยู่ หากินข้าวก่อน
ขับรถเป็นแล้วขับมารถเด้อมันยาวฮะ
มันใจบ่อยู่กับเหนือกับตัวมันอยากได้รถ
ขับรถมาเองมันเนี่ย มันน่ามีเวียงเลยขับมาเองดอกรถนั่นเนี่ย
ไล่เด้อ มันก็เป็นเรื่องเก่าอยู่หั่นมา3 โมง
โอ้เก่าเนาะ
หลังจากที่เราเก็บแล้วเราก็จะเอามาใส่ถุง แล้วก็เอารถตาก มาแล้วทุกคน <laughs> อ้าวทุกคน บัดนี้รถมันไปแล้ว บัดนี้เราก็จะ เอาทุกคน บัดนี้ลาก็สิขอจบคลิปนี้ก่อนเด้อ เพราะว่าก็บ่ได้มีหยังดอก นอกจากว่า พาทุกคนมาเก็บขี้ยาง <laughs> อาจจะแม่นบ่ เขาเจ้าเอิ้นเก็บขี้ยาง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องคือกันว่าการเก็บขี้ยางมันเป็นจั่งใด ถามว่าเมื่อยบ่ มันก็บ่ได้เมื่อยเด้ทุกคน มันก็แบบเฮาเล่นไปซื่อๆ แหม ชิวๆ เลยแหม จักหน่อยมันก็เบิ่งโมง จักหน่อยมันก็ไปของมันเองเลย <laughs> บ่เดี๋ยวมันก็ค่ำ <laughs> แต่มื้อนี้เฮาเก็บแล้วแล้ว สรุปว่าเฮาได้ประมาณ 10 กว่าเป๋า อันนี้ก็คือหลามาจ้างเขาซื่อๆ เด้อทุกคน <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน